ถูกไง ไม่อยากให้เรามาเก็บด้วยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูตรงเขาเก็บถุงนี่ ถุงยิ่งหลุดถุงใหญ่ๆน่ะ
หืม
ถุงยิ่งหลุดใหญ่ๆน่ะ
ถูกไง
สองถุงหนูเห็นน่ะแล้วไม่รวมเขาเก็บอยู่นะ
สองเลยใช่ไหม
เออ สองนี่คือเต็มแล้วนะ
<laughs> มาตั้งกี่โมงวะ มาค่ะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เข้าป่ากันค่ะ ลีโอไปดองๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระเทียมป่ากันค่ะ
ใช่กูเป็นเป็นตากล้อง
วันนี้มากับน้องใหม่ค่ะ มีตากล้องส่วนตัวเบย <laughs> น้องใหม่คนสวย ถึงแล้วครับปลาเบิร์นปลากระเทียมของเฮาค่ะ กับหนุ่มลีโอ โอ้โห หอมมากค่ะ คนมาเก็บแล้วครับงอมแงมงอมแงมเอาตัดแล้วเหรอใหม่ โอ้ กล้องก็ไม่ได้เปิดไปแต่ได้แต่ได้ค่ะ เล็กกว่าแถวโต๊ะโฮมเยอะเลยจ้ะ รูปหล่อในดงกระเทียมป่าค่ะ ยังเล็กอยู่เลย ฝนก็บ่ตก ดอก
วีโอ
หืม มันยังเล็กอยู่เลยเนาะ แต่ก็พอดีแหละกำลังอ่อนๆ
ใช่ แต่กำลังกินนี่
อืม
ไปเลย แต่ตรงนั้นเล็กตรงเล็กกว่าตรงนู้น
หืม
ตรงนั้นมันใหญ่แต่ว่ามันติดต้นต้นในพวกอันนี้เยอะ
เออมันห่างแล้วก็ติดต้นพิษใช่ไหม เจ้าอะไรกับพี่ใหม่ฮะ พี่ใหม่เล่นไม้กันไหม
ไม่ไม่
โอ้ยคิดถึงป่าสต็อกโฮล์มเด้เนาะ
ผมไม่ใหญ่แล้วมั้ง
ไม่ใหญ่แล้วก็เยอะมากอ่ะ
ไม่น่าไปว่ะ
อืม ไม่ใช้มีดน่าจะคล่องกว่ากรรไกรป่ะ
ใช่และเร็วด้วย
อืม แล้วกรรไกรมันจะมาหุงมาง้างตัดอยู่
อันนี้จับข้างบนรถตัด
อืม
หนูว่าโอ้มีดเร็วอ่ะพี่
อืม
แบบเลย
พี่ลองแล้ว ที่ไปต็อกโฮมนั่นมีดทำกับข้าวไปเลยค่ะ
หนูเห็นแล้วเห็นในวิดีโอหนูแป๊ดเลย
ใหญ่มาก <laughs> มีดใหญ่มาก
ไม่หนูเห็นนะ เลยนะ
ซวบซวบเลยพี่ตัดอะ สุดๆอะ
ขนาดดึงทีละก้านก็ยังเด็ดเร็วกว่าน่ะใช้มีดอ่ะ
อืมอ๋อใช้กัน
ขนาดว่าเลือกเก็บนี่ ใช้มีด
กรรไกรใช่ อ๋อใช้มีด อ๋อเด็ดทีละก้านก็สู้มีดไม่ได้
ฮะ
เด็ดทีละก้านก็สู้มีดไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ นี่ไงก็เด็ดทีละก้านเหมือนกันมีดแต่แต่ว่าเร็วกว่า
มันดึงยากอยู่นะ พี่ว่าผักช้ำอีกนะดึงอ่ะ
จับตัวแบบนี้ คอยไป นี่เลย ไปเล่นก็เอา
ตกโฮมเนาะจนหาที่จะมีดลงตัดไม่ได้ใบมันหนาแน่นมากอ่ะ
โอ้โห ปีนี้ทำไมเขาโคมงามแท้
อืม
โอ้ยเขางามเขาทุกปีอยู่แล้ว
อืม
เนี่ยมันยังไม่แก่เลย
หืม
ไอ้พวกอันนี้ยังไม่แก่เลยเพราะว่า
ดอกยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
หัวมันติดขึ้นมาด้วยเนี่ย
อ๋อ
นะ
ใช่ใช่หัวมันติดขึ้นมาด้วย
มันง่ายไปมันติดขึ้นมาเร็วเราเราไม่ได้ดึงเหมือนเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนาะ
เออ อ่อนมากค่ะ น่าจะอร่อย ก็พักแวนสมค่ะ
ฮะ
ฮอนซีเลอร์นะ
อืม
ขึ้นมาแซม
อืม
ต้นเล็กเยอะมากค่ะ เต็มพื้นที่ พี่ลืมที่ขุดมาว่ะ เนี่ยขุดไปปลูกเป็นป่ากระเทียมแถวบ้านซะหน่อย
อะไรนะ
ที่ขุดอยู่ในรถนะ ไม่ใช่ลืมไก่นะ ได้ยินไหมที่เขาบอกพี่อะ
ว่า
ข้างบนก็มีนะเธอ
แล้วทำไมเขาไม่เก็บอ่ะ
ถูก พี่ก็ว่าฉันไม่เคยเจอเลยข้างบน
แต่ถ้าเขาคนมีแล้วดูจริงเขาไปเก็บที่เขาคงไม่บอกแล้วเนาะ
ถูกไง ไม่อยากให้เรามาเก็บด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก็ดูที่เขาเก็บถุงนี้นั่น ถุงยิ้มเลยถุงใหญ่ๆอ่ะ
หืม
ถุงยิ้มใหญ่ๆเนี่ย
ถูกไง
สองถุงเห็นเห็นอ่ะแล้วไม่รวมเขาเก็บอยู่นะ
สองเลยใช่ไหม
เออ สองนี่คือเต็มแล้วนะ
<laughs> มาตั้งกี่โมงวะ
โหมีตั้งเยอะแยะยังจะให้แกขึ้นไปเก็บข้างบนอีกเออก็ได้นะ
ได้เยอะเร็วนี่ เต็มตะกร้าแล้วก็ทางนั้น
แต่เขาดี
ใช่ ดอกเพิ่งเริ่มขึ้น
โอ้ยยังยังยังได้หลายรอบนะเนี่ยนะ
ใช่ใช่
แต่ก็คงมีดอกเลยนะ
ดอกมาแล้วค่ะแม่ดอก
พี่ยังจะมาไม่รู้
หืม แต่พรุ่งนี้วันเสาร์อาจจะคนเยอะเนาะ
ฮะ
วันเสาร์อาจจะคนเยอะ
คนน่าจะมาเยอะนะ
ลุกไม่ขึ้น เจ็บตูด
เจ็บตูดอีก
ไม่หมาเอาไม้มาฟาด
<laughs>
อยู่อย่างสงบเป็นไหมลูก รู้จักไหมความสงบนะฮะ ทำเวลานิดนึงทำเวลา ทำเวลานิดนึง เรามียามส่วนตัวมาด้วยครับ เรามียามส่วนตัวมาด้วย ใช่หรือเป็นยามเหรอนั่นน่ะ เล่นอย่างเดียววะ ไปหนึ่ง หนึ่งตะกร้าค่ะใส่ถุงไว้ก่อน มันจะเยอะแต่ใบเล็กๆ ให้มาตัดแถวนี้แล้วคิดถึงต็อกโฮมเลยไง
นะ
<laughs> เออต่างกัน ดกมากเยอะมากแล้วใหญ่แล้วแบบหืม ตะล่างอ่ะต็อกโฮมอ่ะ ของแกงตามภาษาบ้านนอกครับ แถวนี้ เราก็เลือกเหมือนกันนะ
ฮะ
เราก็เลือกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ก็มันเล็กไปอ่ะ
เออมันก็เลือกจริงอ่ะ
คนเล็กเยอะนะ มากกว่าใหญ่ การมันนี่มันยาว
เห็นไหม
ๆดูแต่ใบเล็กมากกว่าใบใหญ่
เขาตัดอย่างเป็นระเบียบดูพี่มันตัด ทิ้งโซโซอยู่
มันไม่ได้ระเบียบหรอก ดีดปากไปอีก กับตาย
<laughs> ใช่ไหม กิ่งไม้โอ้
เก็บก็ยากเยอะถ้าเจ็บใจต้องดีดปากนี่แหละพี่
ฮะ
บอกเก็บก็ยากอยู่แล้ว
อืม
เจอไม้ดีดปากอีกจบเลย
โอ้ ไป
อืม
เอาละสองตะกร้านี่ก็พอแล้วมั้ง
เออพอได้พอได้กินแล้ว
เจ้าอีกไหม
ฮะ
เจ้าอีกไหม แต่มันไม่มีที่เก็บแล้วไงรู้จะเก็บยังไงแล้วมันเล็ก
อืมใช่เลย
รอมันโตกว่านี้หน่อยเนาะ
อืม แล้ววันนี้เราค่อยมาเก็บ
เผื่อจะมีทางเลือกให้หน่อย ขนาดเล็กนะเนี่ยเก็บคนละสองตะกร้าขนาด
พี่ต้องนึกถึงตอนมันยุบด้วยเจ้
เนี่ยค่ะ โอ้โหแทบไม่เหลือครับยุบอ่ะ
ถ้ายุบที่แบบ ใจหายแป้วเลย
ตะกร้าที่สองกันค่ะ สดๆ เหนื่อยแล้วครับ <laughs> อะไร ขออะไรพี่ใหม่ดู
พี่ใหม่ไม่ได้พูดถึง
หนังจอก็ โอ้ยหมา
พี่ใหม่ไม่ได้เอาขนมกระถิ่นมา
พี่ใหม่ พี่ใหม่ครับมีอะไรกินไหมครับ
ไม่มีลูก
เปล่าลืมไปจะไปวอลบูลีโอก็มาด้วยนี่หว่า
เออ ไว้งวดหน้ากันแล้วกันงั้นนะ
เอาผักกูดไหมล่ะ
ฮะ
จะเก็บผักกูดปะ
ได้ไม่มีปัญหา
อันนี้ค่ะที่เป็นดอกไม้นี่ขึ้นเป็นม้วนๆอย่างสิค่ะ คู่แฝดเขา แล้วก็กระเทียมเขาจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้เป็นใบๆใช่ไหม อันนี้เขาขึ้นมาเป็นม้วนๆนะสิค่ะ มีความต่างหนึ่งแล้วของเขา ขึ้นมาแซมกันพวก บอกค่ะม้วนๆขึ้นมาน่ะคือดอกไม้จ้ะ ทานไม่ได้นะจ๊ะตัวนั้นดอกไม้ช่วงนี้มีพิษค่ะ เนี่ย เห็นไหมนี่ขึ้นมาม้วนๆนี่สิค่ะ แล้วอันนี้เป็นอันนี้กระเทียมอันนี้ไม่ใช่อันนี้แฝดพิษ จ้ะ ตามนี้เลยนะคะ แฝดกระเทียมค่ะนี่ค่ะขึ้นมาม้วนๆอย่างนี้เลย ม้วนๆใบม้วนๆไงค่ะ แต่ว่ากระเทียมเขาขึ้นมาเป็นใบโดดๆเดๆอย่างสีเป็นก้านขึ้นมาเลยค่ะ กระเทียมปลาเขา ขึ้นน้ำกันพร้อมละเมียซ้ำนี่ แต่ว่าเนี่ยนี่ อันนี้ก็เป็นใบดอกไม้เห็นไหมคะเขาจะมนๆจ้ะและใบกระเทียมจะใสๆป่ะ ใบดอกไม้พิษจะนี่มนๆนี่สิคะ ห่อห่อโคนห่อห่อ นี่กระเทียมก็จะเป็นก้านๆขึ้นมาอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดอง กระเทียมป่ากันจ้า น้ำใส่เกลือนะจ๊ะ คนให้เกลือละลาย แล้วก็ใส่ กระเทียมเราลงไป เดี๋ยวแช่ใบกระเทียมให้มันเข้าน้ำเกลือแล้วก็ให้มันนิ่มจ้า ครับก็แช่น้ำเกลือค่ะ มีต้นหอมป่าด้วยจ้ะ ดองไปด้วยกันเลย กระเทียมป่าค่อนข้างนิ่มจ้ะ เราไม่แช่ไว้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้แช่สัก แปดชั่วโมงจ้า เรียบร้อย มีดอก ดอกกระเทียมจ้ะ เราก็ กดกดคลุกคลุกให้เข้าน้ำเกลือจ้ะ ก็กดให้จมน้ำเกลือสัก แปดชั่วโมงก็ได้จ้ะหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แล้วแต่สะดวกค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมน้ำข้าวนะจ๊ะ เราก็ใช้ข้าวสวยก็ได้จ้ะ ข้าวสวยต้มต้ม เอาน้ำ น้ำข้าวออกมา ต้มนั่นใส่เกลือเลยก็ได้จ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บข้าวไว้กินเราก็เลยแยกข้าวออกมาก่อน แล้วค่อยไปใส่น้ำเกลือ แล้วค่อยไปใส่เกลือ อันนี้ก็ใส่เกลือ น้ำตาล แล้วก็ชูรสเล็กน้อยจ้ะ แซ่บนัว ให้ออกเค็มติดๆค่ะ เค็มอะแล่มอะแล่ม จ้ะ เรียบร้อย แปดชั่วโมงผ่านไปเราก็มาล้างน้ำเกลือออกจ้ะ เตรียมดองเปรี้ยวเรา ค่ะ เราก็จะล้างน้ำเกลือออก ปั้นปั้นน้ำออกเล็กน้อยจ้า ปั้นปั้นน้ำออกจะได้เสด็จเสด็จน้ำเร็วๆ แม่ผักเราก็จะนิ่มจ้ะ แช่น้ำเกลือแล้วก็จะนิ่ม ก็จัดเรียงลงภาชนะเตรียมดองจ้ะ ก็ใส่น้ำข้าวลงไป ใส่น้ำข้าวลงไปให้พอท่วมจะให้ท่วมเลยก็ได้จ้ะ ก็กดกดกด ใส่น้ำข้าวลงไปให้มันท่วมจ้ะ กดทิ้งไว้ สามถึงห้า วันก็เปรี้ยวได้ทานจ้า อื้อหือหอมค่ะ หอมผัก ส้มกระเทียมป่าของเรา เฮ้ย ลำต้นแดงๆแอบมีหอมป่าค่ะ เดี๋ยวมาซีมกันค่ะ โอ้ยหอมมาก หอมมีบัญญามันยัง ซีมสม สมกระเทียมป่า อืม แซ่บ สมแล้วไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ถ้าผู้ใดคั่นยังซี่แล้วอยากเก็บไว้กินโดนๆกะ เอาแช่แข็งไว้จ้ะ เอาน้ำออกแช่แข็งแต่ตอนบ่บ่ต้องปั้นออกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมัน เดี๋ยวปล่อยน้ำมันย่างหน่อยหนึ่งก็แช่แข็งไว้กินโดนๆเลยค่ะ สุดยอด อร่อยแบบบ่คั้นมันบ่เหนียวเนาะก้ากระเทียมก็กำลังดีนำค่ะ สุดยอด เดี๋ยวเฮ็ดอีก เดี๋ยวเฮ็ดอีก ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่งแจ้งเตือน